ข้าวรถลงมัน รถจักรยานกี่คันห้าบาท
ราคานะครับ
เออเออจักรยาน
ก็จัด ตามจำนวนคน
โอ้
ไม่จักรยานสิบสี่กัน
ไม่ใช่เออ จักรยานสิบห้า
ไอ้ไอ้ลูกคนไม่กินแต่ลูกไม่กิน
ห้า
สิบห้าคัน
สิบห้าคันจักรยานสิบห้า
เดี๋ยวเรื่องลงแล้วจะเอามาถึง
ห้า
ที่ที่รถลุงไอ้คนนี้
เดี๋ยวก่อนคนก่อน
เดี๋ยวไปที่หลัง
สองมันสองแพ้มันรวมสองแพ้นะ
มาถึงฟังนู้นที่หลัง
คนคนทั้งหมดเท่า
สองแพ้นะ
ต้องแพ้เลย
ไหร่อะ
ไม่รู้เขาตีผิดสี่แพ้
ไม่ก็ว่าต้องไปไหนกี่ตัวต้องไปไหนเลย คนกี่คนก็จักรยานกี่คันคนกับจักรยานอยู่ที่คนนั้นถามอะไรซึ่งไอ้คนไหนว่าที่ต้องที่คันเจ็ดคนอย่างนี้เป็นเด็ก เจ็ดคน
ต้องลาลี่กี่คน
อันนี้เท่าไหร่
ลาลี่ อ๋อถูกต้องถูกต้องโอเค
ถูกต้องถูกต้องแล้ว
ลาลี่หมดแล้วลาลี่ เจ็ดถึงจักรยานสิบ จักรยานก็สิบนี่วันนี้สองคันไม่ต้องนับเลย
จักรยานสิบห้าคัน
ห้า
อ่า
จักรยานสิบห้า จักรยานวันนี้ ห้าถึงอะไร อันนี้ กับสองสาม
ไปจักรยานผมไม่รีบขึ้นแล้ววิ่ง ตอนนี้ขึ้นบนจักรยานจักรยาน
เอาเลยสี่
จักรยานลาลี่ขึ้นบน
เสียงไปซื้อตั๋วแล้ว ซื้อตั๋วข้ามแพ มีจักรยานคันละห้าบาทคนสิบสามบาท
เรือน้ำไม่ได้ตัวเสียเลย น้ำขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นเท่าไหร่
ยอดสุดยอด
ยอดนะพี่สามนะ
สบาย
บายเบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ดเบิร์ด ยังมีอีกไหมยังมีอีกไหม
ที่สามถามหายังมีอีกไหม
<laughs>